โอเค สวัสดีครับเพื่อน วันนี้ก็ เจอกันอีกคลิปนะครับ ก็ อย่างที่ผมเคยพูดกับเพื่อนๆนะครับ ว่าถ้าเรามีพระนะฮะหลายๆองค์ ถ้ายิ่งเป็น นะพิมพ์ที่มันใกล้เคียงกัน พิมพ์ที่มัน ความคล้ายเคียงกันมากอ่ะ เราก็เอามาเทียบกันนะ ในเรื่องของ ยิ่งอายุพระอย่างเป็นพระเนื้อดินที่ผมเอามาโชว์อย่างเงี้ย นะ ถ้ามันอยู่ใน ในลักษณะยังไง จังหวัดหรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงกันอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วเป็นเนื้อหาที่มัน ใกล้กันเนี่ยเฮ้ยก็น่าเอามาเปรียบเทียบทำคลิปเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้ดูกัน เพราะอะไรมันจะเกิดประโยชน์มากกว่าที่เราดูพระเดี่ยวๆและชี้ตำหนิ นะครับ การเรียนรู้พระเครื่องเนี่ย นะถ้าเราไปจำแต่ตำหนินะที่ผมบอกอะ ถ้าเมื่อไหร่ครูบาอาจารย์ของสายนั้นหรือว่าคนคนนั้นได้สอนลูกศิษย์แล้วบอกว่าเฮ้ยคุณต้องไปจำแต่ตำหนิมันต้องมีตรงโน้นตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้ นะ เขาก็จะจำแบบนั้นมาถ้ามันนอกที่เขาต้องจำอ่ะ นะ ถ้ามันนอกที่เขาต้องจำอ่ะ เขาก็จะบอกว่ามันไม่ใช่มันเก๊ ไม่ถูกพิมพ์มันไม่มีตำหนิที่ถูกต้องตามที่ ผมได้รับจากการถ่ายทอดจากครูบาอาจารย์ท่านนั้นมา นี่ไงฮะ อะไรจะเกิดขึ้นต่อมา ก็คือการวิเคราะห์ เชิงกายภาพ ที่มันถูกต้องนะแล้วมันเป็นแบบว่าเป็นมาตรฐาน นะครับ เพราะอะไรอ่ะบางองค์เนี่ยบางพระเนี่ย มันไม่มีเขาเรียกไงมันไม่มีตำหนิเพราะว่าเกิดจากอะไรเกิดจากบางทีเราก็ยังไม่รู้เลยว่า พระที่เขา โบราณเนี่ยเขามีทำมามันมีกี่พิมพ์กี่แบบกี่บล็อกไม่รู้อ่ะนะข้อมูลพวกนี้มันไม่มีการบันทึกอ่ะ เราก็จะมีการแต่ถ่ายทอดกันมาแบบนี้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  นะครับ แต่ถ้ามันมีบันทึกชัดเจนนะ อย่างผู้รู้เนี่ยอย่างสมเด็จเนี่ยวัดระฆังเนี่ย นั่นคือมีผู้รู้ไงมีผู้บันทึก มีข้อมูลที่ชัดเจน ไอ้อย่างนี้เราก็ ต้องเอากรอบนั้นเข้ามาดีเอามาดูเอามาเรียนเอามาศึกษามันก็จะทำให้เรา นะค้นหาสิ่งที่เราอยากได้เนี่ยมันมันแคบขึ้น มีโอกาสที่จะได้พระดีๆได้แต่ถ้าเมื่อไหร่เราไม่ยึดตามกรอบนะผมจะบอกให้ คุณหาพระสมเด็จเนี่ยหาให้ตายอ่ะหาให้ทั้งชีวิตเนี่ยก็ไม่มีโอกาสได้เจอคุณก็จะเจอแต่พระที่ไม่ใช่ไง เพราะคุณไม่ได้เรียนตามกรอบ คุณไม่ได้ศึกษาตามแบบตามวิธีการของเขา นะครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากฝากเพื่อนๆไว้ นะการดูพระเนี่ยมันไม่ได้แบบว่าเอ้ยอยากดูก็ดูอยากทำอะไรก็ทำใครพูดอะไรมาก็ ที่ผมบอกอ่ะ มึงก็เก่งกูก็เก่งกูก็ตั้งกลุ่มกูได้กูก็สร้างสมาคมกูได้ นะกูทำหนังสือกูได้กูมีเครื่องเอ็กซเรย์กูมีเครื่อง สแกนโลหะโอ้โหแม่งสารพัดนะกูเอามาใส่เครื่องกล้องพันเอ็กหมื่นเอ็กกูขยายได้ ทั้งทั้งทั้งที่มันก็ ไม่ใช่เรื่องเลยมันไม่ใช่เรื่องเลยจริงๆเพื่อนๆนะครับทำไมไม่สอนกันให้มันถูกเรียนกันให้ถูกอ่ะ นะผมยังบอกไอ้คนที่ดูพระสมเด็จน่ะดูกันให้ตายมันก็ไม่ได้ของดีหรอกเพราะอะไรเพราะหลงประเด็น เขามีกรอบให้เรียนแต่มึงก็แม่งก็ไปเขียนตำราให้มันมากขึ้นเนี่ยทำอย่างโน้นอย่างนี้อย่างโน้นอย่างนี้ นะ เพื่อหาผลประโยชน์ใส่ตัวกันเอง นะครับคนที่บริโภคความจริงเนี่ยอย่างพวกเราอยากจะสะสมอยากจะเรียนรู้อยากจะหาข้อมูลดีๆแม่งกับ เจอไอ้เหี้ยพวกนี้แม่งทำขึ้นมาเนี่ยแม่งก็บรรลัยจักรอ่ะผมจะบอก นะครับผลประโยชน์กันมากมายเกินไป หากินกับความที่แบบว่าคนไม่รู้นี่ผมโคตรเกลียดเลย แทนที่จะมาเฮ้ยรู้ดีก็ช่วยกันสิจะลงในองค์กรให้มันดีขึ้นนะ ผลประโยชน์มันได้ตกกับลูกกับหลานตัวเองไงลูกหลานที่เรียกว่าคนที่เขาอยากจะเรียนให้มัน รู้จริงๆเนี่ยศึกษาได้ข้อมูลจริงๆกับต้องฝวนเฟหา ไม่รู้จะยึดถือใครเป็นคนเก่งคนดี ยึดถือข้อมูลไหนที่มันเป็นข้อมูลแท้จริงแท้จริงแท้จริง ขนาดว่ามีท่านหนึ่งอ่ะที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่พูดออกมาเนี่ยเป็นคอลัมนิสต์องค์ผมเข้าไปดูของคลิปคลิปหนึ่ง ท่านพูดถูก นะ ผู้รู้ก็มี อย่างตำราของ เรื่องพิมพ์พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยของสมเด็จโตก็มี ของท่านตำรับตำราของท่าน เตรียมประวายอ่ะที่เขียนและชัดไอ้อย่างนั้นนะพวกเราต้องยึดอย่างนั้นนะผมว่ามันจะได้ตรงมันจะได้เรียนง่ายมันจะได้เข้าใจถูก คนเรามันจะได้ไม่ต้องมาโอ้ย นะ เยอะแยะไปหมดสมเด็จเต็มบ้านเต็มเมืองในแง่มันด้อยค่ากัน มันด้อยมูลค่าสินทรัพย์ของประเทศ แทนที่จะมีมูลค่าให้มันดูเอออลังการหน่อยกลับมาด้อยกันองค์ละพันองค์ละร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยคืออะไรกันนะทำอะไรกัน นะ ฝากไว้เพื่อนๆอ่ะวันนี้เรามาวิเคราะห์กันต่อ ผมมีพระเนื้อดินอยู่สามองค์ นะครับแต่ผมก็บอกแล้วไงว่าพระผมไม่ไม่มีมูลค่าไม่มีราคาเพราะผมไม่ได้ตีเป็นราคาแต่ผมตีเป็นในเรื่องของ การเรียนรู้ นะ นะครับทำไมผมหยิบพระสามองค์นี้ขึ้นมาให้ท่านดู ให้เพื่อนๆดู ผมอยากให้เพื่อนๆดูอะไร ดูเนื้อ ดูโซนเนื้อพระ นะครับดูโซนเนื้อพระแบบเนื้อของพระสามองค์เนี้ย มันมีความใกล้เคียงกันไหม มันมีความเป็นพระเก่าไหม นะมันเป็นเนื้อดินที่มันถึงยุคไหมมันละเอียดแบบนี้มันมีพิมพ์แบบนี้ นะครับ คือผมไม่รู้หรอกสามองค์นี้จะเป็นพระแท้หรือพระเก๊ไง ผมบอกแล้วไงว่าผมเป็นคนที่แบบว่า อยากให้เพื่อนๆแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูแล้วก็ นะครับให้ความคิดเห็นกัน นะเออมันน่าจะเป็นแบบแบบนี้นะมันจะน่าจะเป็นพระกรุอย่างนี้นะมันน่าจะเป็นแบบนี้แบบนี้นั่นแหละคือสิ่งที่ผมอยากจะให้ท่านทำกัน เราช่วยกันวิเคราะห์ เราช่วยกันคิด นะครับเป็นการ brainstorm ไงเขาเรียกว่าเอาสมองหลายๆสมองนะมาคิดเอาสายตาหลายๆสายตาเนี่ยเอามาดู นะครับมันจะได้เกิดประโยชน์เกิดมุมมองเกิดความคิดเกิดอะไรขึ้นมาให้มัน นะเก่งขึ้นน่ะ นะครับการทำคลิปทำคลิปเพื่อให้คนอื่นคนเขาเก่งขึ้นมันก็ทำให้อะไร วงการมันดีวงการมันเจริญเติบโตวงการมันจะมีแต่คนคุณภาพที่ไหนก็แล้วแต่จะเป็นบริษัทจะเป็นองค์กรไหนก็แล้วแต่ นะเมื่อคุณคนของคุณมีคุณภาพคนของประเทศนั้นมีคุณภาพหรือคนในสังคมในวงการนั้นมีคุณภาพ เราก็จะ มีแต่สิ่งที่ดีๆ จะเกิดขึ้นกับ องค์กรนั้น โอเคครับเพื่อนๆนะเรามาดูองค์แรกกัน นะ อันนี้เนี่ย เป็นพระเนื้อดินและสีโทนสีเห็นไหมเพื่อนนะ ออกจะละเอียดละเอียดนะ แต่ผมเนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นพระอะไร แต่มองมองดูในในในทรงพิมพ์แล้วเนี่ยนะมันก็เหมือนกับลักษณะหลวง เขาเรียกว่าหลวงพ่อโตอ่ะแต่ว่าไม่รู้โตจากไหนอ่ะนะแต่ด้วยพิมพ์นะ ด้วยความละเอียดของของดินอ่ะนี่คือคือคืออยากจะให้เพื่อนสังเกตคืออะไร คือดินไง เห็นไหม ดินไง เห็นไหมครับ นะการตัดเห็นไหมศิลปะอย่างเงี้ยมันต้องเป็นการตัดแบบ ตัดแบบโบราณอ่ะตัดแบบใช้ไม่ใช่ใช้มีดหรือใช้เครื่องตัดเห็นไหม เห็นไหมเพื่อนๆดูนะครับเนี่ยคือศิลปะงานเก่าโบราณไม่เป็นอย่างเงี้ย นะและเนื้อเนี่ยมันเป็นเนื้อดินละเอียดเนี่ยละเอียดมากนะเหมือนดินกรองละเอียดอะ ผิวไหมผิวจะออกมันๆเหมือนกับพระที่ผมให้ท่านดูเมื่อกี้อะ คือ ผิวจะมันๆแล้วก็เนื้อละเอียดละเอียดเหมือนกับของ พระลีลาเม็ดขนุนน่ะ นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย นะเพื่อนๆดู นะครับผมก็ไม่รู้เราเป็นพระอะไรถ้าเพื่อนรู้ก็ถึงบอกให้คอมเมนต์เข้ามานะเป็นพระของจังหวัดไหนยุคไหน พระอะไรพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับฝากเพื่อนๆเนี่ยเนี่ยคือองค์ที่หนึ่ง องค์ที่สอง นะ องค์ที่สองเดี๋ยวนะตั้งท่านหน่อยเดี๋ยวท่านนอนกลิ้งเลย เนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมเพื่อนดูผิวมันๆเลยอ่ะผิวคือผ้าเป็นผ้าแบบแกร่งอ่ะคือออกจาก นะครับนะ คือองค์เนี้ยถ้าจะมองว่าเป็น พระอะไรพระ ทางภาคเหนือทางลำพูนไหมเออทาง ภาคเหนือเขาเรียกว่าพระอะไรพระรอดพระไม่ใช่พระรอดดิ นะครับพระอะไรอ่ะ ที่คล้ายๆอย่างเงี้ยแต่องค์นี้มันไม่ใช่พิมพ์นั้นไง เขาเรียกว่าพระอะไรนะ เพื่อนๆมีความรู้ก็คอมเมนต์มานะครับ นะ แต่ว่าด้วยคือพิมพ์มันไม่ใช่แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นเนื้อละเอียดเนี่ยเหมือนงานพระทางโน้นนะพระทาง ทางเหนือน่ะ เออพระโคงลำพูนพระอะไรพวกเนี้ยพระพังลำพูนในศิลปะเขาก็จะออกอย่างเงี้ย และเนื้อเขาเนี่ยนะเนื้อดินเนี่ยมันก็จะละเอียดไงนะมันก็เทียบกับไอ้ตรงเนี้ยนะ อย่างเงี้ย <laughs> นะเพื่อนๆดูดิ ผิวละเอียดละเอียดอย่างเงี้ย นะครับ มันก็ถึงบอกว่าเออ ผิวละเอียดและมันมีความแกร่งความแน่น นะ นี่เขาเรียกอายุของพระไง มีแกร่งมันแกร่งเพราะแกร่งด้วยเวลาด้วยการผ่านการเวลาผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกอย่างมามันถึงแกร่งมันถึงแน่นเห็นไหม ลักษณะการ เหมือนกันเห็นไหมเพื่อน โบราณเนี่ยเวลาจะเอาพระออกเห็นไหมเอามือมันจะมีลายนิ้วมือไงดันออกก็จะมีรอยบุ๋นี่คือธรรมชาติไงเห็นไหม เหมือนกันเหมือนพระที่ผมเอามาให้ดูก็คือพระ เห็นไหม พระลีลาเม็ดขนุนเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยเพื่อนดูนะ อย่างเงี้ยคือเขาเรียกว่าการดันพระออกอ่ะมันก็จะมีลายนิ้วมือการกดเห็นไหมมันก็จะมีลายนิ้วมือ เนี่ยการกดพระกดมันก็จะมีรอยบุ๋ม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 มันกดหน้าเดียวไงเนี่ยบุ๋มบุ๋มบุ๋มเข้ามาอย่างเงี้ย ฮะ ฮะ คือความแห้งความแกร่งนะครับแต่ไม่รู้อันนี้คือต้องให้ข้อมูลให้เพื่อนๆให้ข้อมูลเข้ามานะ นะอ้าวอีกองค์หนึ่งเพื่อนๆดู อันนี้ก็คือ พระรอด องค์นี้ก็เหมือนกันเห็นไหม ทำไมผมบอกว่าเออมันมีความใกล้กันเป็นดินอะไรอย่างเงี้ยมันดินเดียวกันเนี่ยดินแบบ นะถ้าองค์นี้เก่าถึงองค์นี้ก็มีโอกาสเก่าถึงความคมชัดของพิมพ์เห็นไหมเนี่ย เนี่ยพระรอดองค์นี้ก็มีความคมชัด นะการกดพิมพ์นะครับ นะความแกร่งเนี่ย แกร่งมากเห็นไหม แกร่ง ความคมชัดของพิมพ์เห็นไหมครับคือทุกอย่างเนี่ยมันไม่อาจจะไม่รู้ว่าเป็นเป็นแท้เก๊ผมต้องบอกนี่ไหมแต่ว่าเวลาเราดูเห็นไหมการดันพิมพ์ความแกร่งเนี่ย นะ นะครับลักษณะอย่างเงี้ย ฮะรอยนิ้วมือเห็นไหม ความแกร่งกับรอยนิ้วมือกดกดกดเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยกดพระหน้าเดียวเห็นไหม ความเหี่ยวความย่นอ่ะคือมันเป็นลักษณะของกายภาพไง เราก็ไม่รู้หรอกว่าเอ้ยพระเรามันดีไม่ดียังไงแต่ด้วยความที่ผมบอกผมก็เทียบในเรื่องของดินไงดินมันเป็นอย่างนี้ดินละเอียด นะดินละเอียดละเอียด มันน่าจะเป็นพระโซนเดียวกัน การสร้างนะการกดพิมพ์กดด้วยมืออย่างเงี้ย อย่างนี้แบบพิมพ์นะหลังเขาจะเรียบ นะ หลังเรียบๆนะ แต่ว่าด้วยความที่เป็นเนื้อดินที่มันละเอียดไงเพื่อนๆดูนะละเอียดมากและเก่าแข็งแน่น เนี่ยครับคือการพิจารณาของผมผมก็ดูอย่างเงี้ยแหละ แท้เก๊ผมบอกผมไม่รู้หรอกแต่ถ้าเพื่อนไหร่ที่เพื่อนๆนะครับเข้ามาดูแล้วให้ความรู้หรือให้รายละเอียดกันครูบาอาจารย์นะครับ ก็จะได้รู้ว่าเออมันมีโอกาสเป็นพระที่ ดีได้ไหมถ้าดีได้ก็โชคดีเราไปถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าผมผมบอกไม่มีราคา เพราะไม่ได้เคยตั้งราคาว่ามันต้องเป็นราคาเท่าไหร่ถ้ามันแท้มันเก๊ นะโอเคเพื่อนๆอย่างนี้ก็ฝากไว้นะครับช่วยกันพิจารณาและให้ความคิดเห็นกันมามันเป็นประโยชน์เพื่อนๆผมนึกว่าทุกอย่างเป็นประโยชน์สำหรับ คนดูพระนะคนเรียนรู้ พระเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ตาคนดูเป็นคนเก่งเขาก็ เขาก็จะได้เปรียบเราคนที่ดูไม่เป็น ถูกไหมคนดูเป็นเขาก็ได้เปรียบเพราะว่าเขาศึกษาเขามีข้อมูลที่ดีกว่ามันก็ได้เปรียบคนที่ไม่มีข้อมูลแต่เราก็ไม่ใช่ว่าเราจะโง่ไปตลอดหรือเรียนไม่เป็นเราก็เรียนได้ นะครับเราก็ศึกษาได้พวกนี้นะโอเคเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ ศึกษาร่วมกันจะได้เก่งๆเพื่อนๆโอเคคลิปนี้ขอบคุณครับ